สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องได้ตัวเลขของไอ้หนุ่มสกล และกับความฝัน เพิ่นมาบอกสู่ฟัง ความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ แล้วบ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ว่าเลขสิมาตัวใด เลขสิออกตัวใด เพิ่นบอกว่าเลขนี่ชัดแฮงบ่าวหน่องเอ้ย อ้าย แต่อ้ายสั่งลอตเตอรี่ไว้แล้วเด้ มีเท่าไหร่เอาเท่านั้น โอ้ คือสิใจ คือสิคักแท้ คือสิมักแฮงแท้ มักแฮงอีหลีบ่าวหน่อง อ้ายฝัน อ้ายก็ฝันแบบนี้ อ้ายมัก เพิ่นว่า ก็เลยว่าฝันแนวใด คือสิมาฝันคักฝันแน่แท้ เพิ่นว่าเพิ่นฝันได้ เพิ่นฝันคืนวันพุธ ฝันคืนวันพุธ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยได้มาบอกสู่ฟัง เพิ่นบอกว่า อ้ายนั่งอยู่ เพิ่นว่า อ้ายนั่งอยู่ เหมือนกับเฮานั่งอยู่ในตลาดนี่สิล่ะ เพิ่นว่า เหมือนกับเฮานั่งอยู่ในตลาด แล้วก็มีเด็กน้อยคนหนึ่ง เพิ่นสะพายอันกล่องพับที่ว่าขายลอตเตอรี่นะ เพิ่นว่า ขายลอตเตอรี่นะ เป็นเด็กน้อย ประมาณ ลาวว่าถ้าเบิ่งในความฝันนี่ เพิ่นว่าก็สิอยู่ประมาณ 10 ปี 10 ปี 11 ปีนี่ล่ะ เพิ่นว่า เด็กน้อยคนนั้น เพิ่นบอกว่า เพิ่นมาขายลอตเตอรี่ซอยแม่เพิ่น เพิ่นว่า เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็ดึงแขน เพิ่นเห็นอ้ายนั่งอยู่ เพิ่นก็มาดึงแขน ดึงซื่อๆ บ่พอเด้ เปิดแผงลอตเตอรี่ออกมา บ่ทันได้เว้าหยังซ้ำ ดึงลอตเตอรี่ขึ้นมาชุดหนึ่งนะ ดึงลอตเตอรี่มาชุดหนึ่ง เดให้ ลุง ซื้อซอยผมแหน่ ว่าซั่น เพิ่นก็จับมือ เพิ่นก็จับมือผม เพิ่นว่า เพิ่นก็จับมือ เด็กน้อยคนนั้นก็จับมืออ้ายขึ้นมา แล้วก็เอาลอตเตอรี่วางใส่มือ ซื้อไว้เด้ออ้ายเด้อ ซื้อไว้เด้อลุงเด้อ ว่าซั่น ไอ้หนุ่มสกลลาวก็ว่า ห่วย คือสิมาจับยัดใส่มือคักแท้ ว่าซั่น ใส่เบิ่งมันเลขหยัง โตคือสิอยากให้เฮาซื้อแท้ ว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยจับลอตเตอรี่ขึ้นมา เพิ่นก็มาเบิ่ง เลขลอตเตอรี่ใบนั้น เพิ่นว่า จำได้แต่สามตัวท้าย เพิ่นว่าจั่งซี้นะ สามตัวท้ายลอตเตอรี่ที่เพิ่นจับได้ก็คือ 515 515 เพิ่นว่า มาจับยัดใส่มืออ้ายแหม เพิ่นว่า แต่อ้ายก็เลยว่าจักสิถืกหรือบ่ถืก อันนี้บ่ฮู้เด้อ แต่ว่าสิลองซื้อไว้ แต่อ้ายสั่งลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะ 515 เพิ่นว่า เพิ่นสั่ง 515 551 แล้วก็ ไอ้ 155 เพิ่นสั่งลอตเตอรี่ไว้ ได้จักชุดก็เอาเพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่า ก็ถือว่าเป็นฝันดีละ ก็แล้วแต่ผู้ฝันเนาะ ผู้ฝันเพิ่นมักแบบใดเพิ่นก็ให้ซื้อเอาแบบนั้น อันนี้คือเจ้าของผู้เพิ่นฝัน เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิซื้อตัวนี้ล่ะ ก็คิดอยู่ว่าสิซื้อเลขตัวใด เพิ่นว่าคันฝันก็จั่งสิซื้อ เพิ่นว่าได้เลขซื้อแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามว่า แล้วมีเลขอิหยังอีกอยู่บ่ เพิ่นว่าบ่มีละ บ่มีละ เลขมีส่ำนี้ล่ะว่าซั่น ตัวเดียวเม็ดเดียวครับ เด็กน้อยมาขายลอตเตอรี่ จับลอตเตอรี่ยัดใส่มือให้ 515 ว่าซั่น เห็นชัดโพดบ่าวเอ้ยว่าซั่น โตบักใหญ่เคิ่งปึง ลาวว่าก็บ่ฮู้ล่ะ สิเป็นจั่งใดก็สิซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน อาจสิบ่มา หรืออาจสิมาสามตัวท้ายสองรางวัลก็ได้ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด หรือสิมาสองตัวท้ายก็ได้ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้ เผลอๆ บ่แน่เด้ อาจสิได้รับรางวัลใหญ่ก็ได้ รางวัลที่หนึ่งบ่ทันฝันดอก เพิ่นว่า เอา 2 3 4 ก็ได้ ขอแต่ว่าให้ได้ เพิ่นว่าซี้นะ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขไอ้หนุ่มสกลคนโก้ครับผม มาแล้วครับ เพิ่นให้มา เพิ่นบ่าวหน่องก็มาบอกสู่ฟัง อยากให้ทุกคนได้มีโชคนั่นล่ะ ก็เดี๋ยวหลายๆ คนที่เคยเล่าฝัน ก็มีทั้งเข้าแน่บ่เข้าแน่ มันก็เป็นเรื่องปกติ บางคนฝันงวดนี้ มันไปออกงวดหน้า บางคนฝันงวดก่อน มันมาออกงวดนี้ ก็มีคือกัน เยอะแยะครับ บางคนก็บ่ทันได้ข้ามฮอด บ่ทันได้ข้ามงวดซ้ำ แค่เว้นงวดมา แล้วมันมาออกตามหลังก็มีคือกัน บางคนก็ซื้อเลขเก่าเจ้าของ บางคนก็ซื้อเลขใหม่นำ ซื้อเลขเก่านำ คือจั่งบ่าวหน่องสิ บ่าวหน่องถามว่า 902 สิ 789 สิ บ่าวหน่องยังซื้อบ่ บ่าวหน่องก็ยังซื้อไปติดทุกงวดเด้ แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้เอาลงคลิป แต่สิบอกไว้ว่าบ่าวหน่องซื้อทุกงวด เลขเก่าที่บ่าวหน่องให้ ซื้อติดทุกงวดครับ เบิ่งย้อนหลังได้เลยว่าบ่าวหน่องซื้อเลขอีหยังงวดที่แล้ว บางเทื่อบ่าวหน่องบ่ได้เอามาลงคลิป บ่ได้เว้าลงคลิป แต่ว่าบ่าวหน่องซื้อติดไว้ทุกงวดครับ คือยัง 789 สิ 902 สิ 902 209 สิ เลขทะเบียนรถอีหล่าน้อย บ่าวหน่องก็ซื้อติดไว้ทุกงวด งวดละใบ สองใบจั่งซี้ เพราะว่าหยัง เผื่อมันมามื้อใดมื้อหนึ่ง นี่คือความซื้อเลขเก่าของเจ้าของ เลขใดบ่าวหน่องมัก บ่าวหน่องก็สินำ นำจนกว่ามันสิออก ซื้อ 3 ปีมันบ่ออกก็สินำจนมัน 3 ปีพุ้นล่ะ <laughs> คนมักเลขเก่าเด้ บางเทื่อก็มักได้เลขใหม่มาก็ซื้อ เลขหลวงปู่สิ เลขตาไคจั่งซี้ งวดนั้นมันบ่ออกก็นำจนซื้อจนมันออกพุ้นเด้ ก็ซื้อเลขใหม่นำ แล้วก็ซื้อเลขเก่านำ ติดๆ กันไปนะครับเนาะ เอา จั่งใดก็ ผู้ใดมีเลข ผู้ใดมีฝัน อยากส่งมาให้บ่าวหน่องเว้าฝัน เอามาลงให้เผยแพร่ให้เอฟซีได้ฟังนำกัน บ่าวหน่องก็ยินดีนะครับ ขอเป็นเลขเจ้าของนะครับเด้อ อย่าเอาเลขสำนักอื่นเด้ บ่าวหน่องบ่เอาเลขสำนักอื่นครับ เอาแต่เลขตัวเอง เลขฝันเจ้าของ มันสิได้ฮู้ว่าเฮาฝันแม่น เฮามีโชค เฮามีดวงบ่ คันเอาเลขสำนักอื่นมา ถ้ามันเข้าปุ๊บ มันก็บ่แม่นของเฮาแหละ มันก็เป็นของผู้อื่น ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่ะ จั่งใดก็ขอทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 16 พฤษภา 68 ครับผม ไอ้หนุ่มสกลคนโก้ครับ 515 ตัวเดียว เม็ดเดียว หางเดียว เด็กน้อยมาขายลอตเตอรี่ จับลอตเตอรี่ยัดใส่มือ ยังสิฝันดีคักแต่ว่าซั่น มีเท่าไหร่ เอาเท่านั้นว่าซั่น 515 155 กับ 551 มีแค่สามหาง จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่ง มักบ่มัก ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนล่ะครับ แล้วบ่าวหน่องก็สิขอตะไคร่ ขอหลวงปู่คือเก่า งวดนี้สิไปขอแม่ฮันนี่ครับ งวดที่แล้วบ่ได้ไปขอ หลายคนก็ถามมาว่า อย่าลืมแม่ฮันนี่เด้อว่าซั่น ติดตามอยู่เพิ่นว่า อ้าว ได้ครับ บ่ยากครับ เดี๋ยวไปขอให้แล้วก็สิเอามาลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ บางคนก็ว่าบ่าวหน่องบ่ไปหาหลวงปู่หมุนแหน่บ่ ก็เดี๋ยวบ่าวหน่องมีเวลาว่างๆ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปนะครับเนาะ เลขต่องวดบ่าวหน่อง 109 901 6 กลับนี่แหละ ซื้อใน 6 กลับ นี่คือเลขต่องวดของบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็มักอยู่เลย 09 นี่ 09 นี่ 09 19 นี่ แต่ว่า 0110 นี่เป็นเลขที่ออกยาก แต่ก็บ่แน่ครับ คำว่าออกยากมันสามารถออกได้คือกัน อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ สำหรับตัวเลข 109 901 นี่คือเลขต่องวดของบ่าวหน่อง แล้วก็เลขเก่าที่บ่าวหน่องยังซื้อก็คือ 209 902 นี่ยังซื้ออยู่ แล้วก็ 789 789 786 นี่ก็ยังซื้ออยู่ คันมักนำบ่าวหน่องก็ซื้อไว้ คันบ่มักก็ผ่านได้ หรืออยากติดๆ ไว้ 5 บาท 10 บาท พอได้ลุ้น ก็เอาที่สะดวกนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปตามหาตัวเลขมาฝากทุกคนคือเก่า คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีงวดวันที่ 16 พฤษภา 68 สวัสดีครับ